itsupport วันนี้นะครับ เราจะมาสอนการลง Microsoft Office 365 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า 365 นะครับ แล้วกด Enter ไป 1 ที แล้วก็เลื่อนลงมาที่เว็บนี้นะครับ www.office.com นะครับ กดล็อกอินเข้าไปเลยตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แล้วก็ใส่อีเมลไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่นะครับ ก็กดใช้ไปเลย อันนี้ไม่ต้องก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ จะได้มาหน้าตารูปร่างประมาณนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิด Office แบบออนไลน์นะครับ สามารถแก้ไขงานที่เรามีอยู่แบบออนไลน์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการติดตั้งเลยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วก็ สังเกตตรงมุมบนขวามือนะครับ ที่มันเขียนว่าติดตั้งและอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะ กดคลิกซ้ายเข้าไป1ทีนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ก็ให้เราเลือกอันแรกเลย ติดตั้ง Microsoft 365 App นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มากดที่ติดตั้ง Office ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทางหน้าเว็บกำลังดาวน์โหลดไฟล์ Setup มานะครับ ก็รอไปก่อนให้ครบ 100% โอเค ครบแล้วกดเปิดแฟ้มได้เลย แล้วก็รอสักครู่ ตรงหน้าเว็บอันนี้เราสามารถปิดนะครับ ปิดหรือไม่ก็ย่อลงมาก่อนได้นะครับ แล้วก็รอไปก่อนนะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังเตรียมความพร้อมอยู่ ถ้าหน้าต่างโปรแกรมมันเด้งหายไปไม่ต้องแปลกใจนะครับ ให้มาดูที่มุมล่างขวามือนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมกำลังติดตั้งอยู่เบื้องหลังนะครับ ตอนนี้ได้ 2% แล้ว ก็ ปล่อยให้มันติดตั้งไปก่อนนะครับ ก็รอไป
One eternity later. 1 hour later.
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ การติดตั้งสมบูรณ์ คุณพร้อมแล้วนะครับ แอป 365 และ Office ได้รับการติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วนะครับ ก็กดปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับ ก็มาพิมพ์ที่ช่อง Search นะครับว่า 365 มาแล้วเห็นไหมนี่แอป Microsoft 365 Office นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปเลย เราจะเปิด test กันดูนะครับ เมื่อเปิดแอปครั้งแรกนะครับ โปรแกรมมันจะบังคับให้เราลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ก็กด Sign in ไป แล้วก็เลือกเป็น Work or School นะครับ เสร็จแล้วกด Continue ในส่วนของอีเมลนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นอีเมลที่เราล็อกอินเข้าในเว็บเมื่อกี้นะครับ ก็พิมพ์ไป เสร็จแล้วกด next นะครับ แล้วก็ password กด sign in ได้เลยนะครับ Allow เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเค ในขณะนี้ก็รอไปก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Done หนึ่งที Welcome to Microsoft นะครับ 365 เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด Microsoft Word นะครับ test ดูนะ ก็มากดที่หน้าแอปตรงนี้นะครับ Word นะครับ แล้วกด Create New เข้าไปเลย ตรงนี้กดยอมรับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์ได้ปกตินะครับ นี่เห็นไหมโอเคแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมาเช็คลายเซ็นนะครับ ว่ามันหลุดหรือเปล่านะก็เปิด 365 แล้วครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ เห็นไหมลายเซ็นล็อกอินอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ แล้วก็เราต้องไปเช็คที่ Control Panel นะครับ ก็เปิด This PC ขึ้นมา Open Setting ตรงนี้นะครับ Account Email and Account นะครับลายเซ็นนะครับ ยังอยู่นะครับ เป็นลายเซ็นของเราปิดไป จะลองมาเปิด Excel กับ PowerPoint นะครับ 2 แอป test ดูนะครับ ใช้ได้ไหมExcel เปิดมาแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ PowerPoint นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับการลง Microsoft นะครับ 365 ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ มีไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ลองเอาไปทำตามคลิปดูนะครับ ทำ step ทีละ step นะครับ ง่ายๆ ขอจบเอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย